สวัสดีปีใหม่ปี 2567 สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกร ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ซึ่งเป็นดวงครึ่งปีแรกนะคะของปี 2567 ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมนะคะถึง 12 กุมภาพันธ์ โดยจะใช้คำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกนะคะของปี 2567 ช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะไปจนถึงเดือนเมษายนปี 2567 ก็นับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรจะได้รับความเฮงนะคะความปังจากดาวพฤหัส แล้วก็ชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรในปี 2567 ที่จะถึงนี้เรียกได้ว่าจะเป็นปีแห่งการขยับขยาย การที่จะได้ยกระดับพัฒนาชีวิตของตัวเองนะคะให้ดีกว่าเดิม แล้วก็นับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง ดาวพฤหัสนะคะโคจรเป็นราชาโชคนะคะ ก็ย่อมส่งผลดีนะคะกับชาวราศีมังกร จะทำให้เจ้าชะตานะคะได้พบกับความราบรื่นความสะดวกสบาย จะได้อะไรนะคะก็ได้มาแบบง่ายๆโดยไม่ต้องเหนื่อยมากนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสิ่งที่ถือว่าจะทำให้ชาวราศีมังกรโดดเด่นอีกก็คือจะได้รับลาภผลจากดาวพฤหัส จะได้รับสิ่งดีๆจากดาวพฤหัสนะคะมากกว่าใคร เพราะนอกจากจะได้มาตรฐานความเป็นราชาโชคแล้วนะคะ ดาวพฤหัสนะคะยังเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จด้วย ในปี 2567 นี้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสจะกลับมาโคจรให้คุณให้ลาภให้ผลกันอีกครั้ง ก็นับว่าจะทำให้ชะตาชีวิตของคุณนะคะ จะกลับมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นทิศทางขาขึ้นกันอีกครั้ง จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายและก็จิตใจที่จะกลับมาแข็งแรงมากขึ้น คุณจะเป็นที่รักใคร่นะคะ และก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนถ้าคุณเป็นคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีคนที่ถูกใจ คิดหวังลงมือทำสิ่งใดก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ช่วงเดือนมกราคมนะคะ ไปจนถึงเดือนเมษายนก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรจะได้พบกับความสำเร็จแบบคาดไม่ถึง หลายคนจะได้บ้านได้รถได้สินทรัพย์หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่เข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินการหารายได้ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2567 นี้ ก็ถือว่าดวงการเงินของคุณจะดีมากๆในรอบ 5 ปี เพราะว่าดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในราศีมีนจะส่งผลให้คุณมีช่องทางใหม่ๆนะคะ ในการหาเงินหารายได้ได้อย่างมากมาย ชาวราศีมังกรจะได้พบกับเพื่อนฝูงสังคมที่จะเข้ามาช่วยชี้ช่องทางในการทำธุรกิจ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะ ไปจนถึงเดือนเมษายน บางคู่ก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่ดีจะได้สร้างครอบครัว จะได้ลงหลักปักฐานถึงขั้นได้แต่งงานกัน แต่ว่าใครที่ยังโสดนะคะ ก็กลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ และต้องระวังนะคะ คนที่ปากหวานเอาไว้ด้วย และในครึ่งปีแรกนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีมังกร ก็คือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวบุญดวงใหญ่เป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ก็แปลว่าตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณก็จะเริ่มใส่ใจหรือว่าเริ่มโฟกัสไปที่ในเรื่องของการงาน ความมั่นคงในชีวิตที่มากขึ้น และดาวพฤหัสนะคะในภพปุตตะก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีมังกร คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หลายคนอาจจะได้ขยายงานเปิดธุรกิจใหม่ๆนะคะ ก็นับว่าจะส่งผลดี เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะได้พบกับความสำเร็จแบบที่คาดไม่ถึง แต่ว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสได้ย้ายราศีแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยมากขึ้น แต่คุณก็ยังได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ หากว่าคุณไปลงทุน ก็จะมีผลกำไรจนเป็นที่น่าพอใจ ใครที่มีบุตรหลานบริวารนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าลูกหลานจะนำพาความภาคภูมิใจมาให้กับคุณ ชาวราศีมังกรนะคะ ใครที่เคยมีความหนักอกหนักใจ รู้สึกว่าชีวิตมีแต่อุปสรรค เมื่อดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในภพปุตตะ ชีวิตของคุณก็จะได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุข มีความสนุกสนาน จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การได้โชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน โดยภาพรวมนะคะของชาวราศีมังกร โชคชะตาในครึ่งปีแรกนะคะของปี 2567 นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะสำหรับคุณ ดาวเสาร์ที่โคจรเดินหน้านะคะในภพการเงินก็แปลว่า จะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะได้สร้างความมั่งคั่งมั่นคงนะคะ จนสามารถยกระดับฐานะของตัวเองให้ร่ำรวยได้ ส่วนดาวพระราหูและดาวพฤหัสนะคะก็ยังโคจรเกื้อหนุนนะคะทำให้ชาวราศีมังกร จะได้พบกับความสมหวังความสำเร็จ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เข้ามาอยู่ไม่ขาด จะมีชื่อเสียงจะประสบความสำเร็จ ในธุรกิจการงานและก็การค้าการขาย คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์งานต่างประเทศ หรือว่างานที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ ก็ถือว่าจะเฮงจะปังนะคะ จะทำให้คุณร่ำรวยได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวราศีมังกร และฝากติดตามดวงรายเดือนของชาวราศีมังกรนะคะ ในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ